สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุ๊กไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย ครับวันนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็มีออเดอร์นะครับเนาะออเดอร์ต้นพันธุ์จากพี่น้องทางพุ่นแหละครับทางมุกดาหาร บ่าวกุ๊กไก่ก็สิมาจัดการ เตรียมต้นพันธุ์ให้พี่น้องเนาะครับเนาะสิเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับไป อันนี้เนาะครับเนาะ ก็สิเป็นการกู้มันแล้วก็สิมาเตรียมต้นพันธุ์พร้อมเพราะว่านี่นะครับเพิ่งกู้ไปแล้วบ่าวกุ๊กไก่ก็สิตัด เอาต้นพันธุ์ไปให้พี่น้องเนาะครับเนาะแล้วก็สิไปส่ง ไปเดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่ตัดแล้วก็สิเก็บกล่องไว้ก่อนครับพี่น้อง อันนี้นะครับวิถีชีวิตของแม่น้องอลิศ <laughs> บ่ได้พาอยู่พาเสาไปไปส่งมันครับผม
ลงน้ำใดค่ะพี่น้อง
<laughs> มาสิอุ้มเอาดอกนี่
สูงกระดอ ลงน้ำได้ค่ะนี่
หลังจากนี้ก็เป็นการเดินทาง ของบ่าวกุ๊กไก่และก็แม่น้องอลิศนะครับเนาะ แล้วก็มีน้องอลิศไปนำครับพี่น้องไปส่ง อันนี้เฮาก็สิไปทางอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ อันนี้ก็ผ่าน พระมหาเจดีย์นำเนาะครับ เจดีย์ชัยมงคลเนาะครับ หรือว่าบางคนก็เอิ้นว่าผาน้ำย้อย เส้นทางก็นี่แหละครับเป็นทางสองเลนเนาะครับทางสองเลนสวนรถสวนกัน ก็เฮาก็ขี่บ่เร็วครับพี่น้องค่อยไป ขับประมาณ60นะครับขับบ่เร็ว ตรงนี้นะครับเฮาก็ได้พ้อ ถนนที่สวยงามก็มีวัดพร้อมเนาะครับเนาะ วัดตัวนี้เพิ่น อยู่ที่อำเภอเลิงนกทา นะครับ ผ่านมา2วัดแล้วครับพี่น้อง วัดแรกก็เป็นวัดผาน้ำย้อยเนาะครับเนาะเจดีย์ชัยมงคลพระมหาเจดีย์ชัยมงคลนี่นะครับอันนี้ก็เป็นวัดที่2บ่าวกุ๊กไก่ก็ จำชื่อวัดบ่ได้ครับต้องขออภัยนำถ้าแต่ว่าก็แนะนำอยู่พี่น้องถ้าพี่น้องมา ผ่านมาก็แวะมาเบิ่งครับสักการะได้ นี่ครับเฮาก็ฮอดอำเภอเลิงนกทาแล้ว บ่าวกุ๊กไก่ก็มีความเห็นว่าส่วนตัวว่าอำเภอเลิงนกทานี่ ก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับเนาะที่เจริญถนนหนทางเพิ่นก็นี่ครับ5เลน6เลนเพิ่นครับ แล้วก็รู้สึกว่าสิมีโกบอนเฮามาเปิดแล้ว ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่เจริญมากๆเลยครับในเขตพื้นที่ใกล้เคียง ตัวนี้ก็ข้ามไป อำเภอ หลายอำเภอเนาะครับเนาะน่าสิ 2-3 จังหวัดก็ จากร้อยเอ็ดไปก็ ไปเลิงนกทาก็ยโสธรเนาะครับเนาะแล้วก็สิไปส่งอยู่นิคมคำสร้อยมุกดาหาร นะครับ แต่นี่ก็บ่าวกุ๊กไก่ก็ เอาใจใส่ลูกค้าเนาะครับไกลบ่าวกุ๊กไก่ถ้าไปได้ก็ไปส่งครับพี่น้องถ้ามันพอสิไปกันได้เฮาก็เอาใจใส่กัน ลูกค้าเพิ่นก็ใจดีครับ เพิ่นก็ใจกับบ่าวกุ๊กไก่นะครับเฮาก็เอาใจให้คืนกลับคือกัน โอ้ ทางบ้านเพิ่นนี่งามอีหลีพี่น้องวิวนี่งามเป็นภูเขา นี่ครับก็ยังว่าโอ้สะออนเขาเจ้าเนาะครับเนาะเขาเจ้ามีอากาศดีๆนะครับมีวิวงามๆเบิ่ง ก็ จากที่สอบถามเพิ่นเบื้องต้นเพิ่นก็ว่าดินทางเพิ่นดีอยู่เด้ครับ ดินดีใช้ได้เลยเพราะว่ามีภูเขานะครับ ก็ เท่าที่สังเกตเบิ่งตรงใดที่เป็นภูเขานี่ดินสิดีครับพี่น้อง วิวงามๆเลยครับเห็นแล้วสบายใจเลยครับพี่น้องวิวงามๆ ทางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไร่อ้อยไร่มันคือกันตัวนี่ อันนี้ก็สิเข้าสู่ หมู่บ้านของพี่น้องที่เพิ่นสั่งต้นพันธุ์แล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวกุ๊กไก่กับแม่น้องอลิศคาแต่เบิ่งวิวงามหลาย จนมาเลยทางเข้าบ้านเพิ่น <laughs> วิวงามอีหลีครับนี่ มื้อนี้ก็ถือว่ามีความโชคดีเนาะครับเนาะ ก็ ฝนบ่ตกครับ อันนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็ใช้เวลาในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะครับที่เดินทางไปส่งต้นพันธุ์ให้กับพี่น้อง ก็ฝนบ่ตกทั้งสองมื้อเลยครับเป็นเรื่องที่ดีอยู่ ถ้าว่าฝนตกนี่เราก็สิมีปัญหาในการเดินทางในการสัญจรอีกเนาะครับเนาะก็เป็นปัญหา นี่ครับเลยบ้านเลยเพิ่นเลยครับพี่น้อง <laughs> เพลิดเพลินกับการเบิ่งวิวเกินไป อันนี้ก็ลงมันเรียบร้อยครับก็ช่วงตอนลงมันเนาะครับเนาะก็ยากๆแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่งเลยว่าตอนลงมันเป็นจั่งใด นะครับแต่ก็บ่าวกุ๊กไก่ก็เว้าสู่พี่น้องฟังก็ได้ครับก็คือ ในครั้งนี้ก็มีความรู้สึกประทับใจ บอกเลยว่าประทับใจลูกค้าใจดีแรงครับเป็นกันเองแล้วก็ เว้าคือจั่งแบบ จั่งใดล่ะมันมีความรู้สึกว่าเฮาเว้ากันง่ายเว้ากันเข้าใจคือจั่งเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ครับ บ่ได้มีคำเว้าแบบอิหยังเลยบ่มีเสแสร้งบ่มีอิหยัง นะครับบอกง่ายว่าครั้งนี้ได้ใจบ่าวกุ๊กไก่กับแม่น้องอลิศไปเต็มๆเลย ในตอนสุดท้ายเพิ่นก็ยังให้บักหุ่งเนาะครับบักหุ่ง ซึ่งมันก็สุกพอดีเลยครับแซ่บหวาน ก็ขอขอบคุณทางลูกค้านำเนาะครับเนาะที่ มีความเมตตานะครับเนาะเมตตา ทั้งใจดีเว้าง่ายแล้วก็มีน้ำใจ ที่งดงามอีกครับก็ขอขอบคุณหลายๆช่วงนี้ลูกค้าเพิ่นก็ยากนะครับฝนตกเพิ่นก็ กู้เอามันหน่อยคือกันมันเพิ่นก็สิเน่าเพิ่นก็กู้เอา นะครับก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับสู้ไปนำกันถ้า เป็นจั่งใดก็แจ้งข่าวมาเว้าสู่บ่าวกุ๊กไก่ฟังแหน่นะครับเด้อเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็ได้ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็สิมีแต่คำว่าขอบคุณนะครับเนาะ อันมีลูกค้าช่วงนี้ก็บ่แม่นว่าขอบคุณลูกค้ารายนี้รายเดียวนะครับเด้อ ขอบคุณลูกค้าทุกๆรายแหละครับ ก็บ่าวกุ๊กไก่ก็ยากเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งทุกท่านนะครับ ก็อาศัยเวลาว่างในการเฮ็ด ก็พอยากๆนี่แหละครับพี่น้อง เทิงฝนก็ตกนำช่วงนี้ ก็เอาเป็นว่าขอขอบคุณพี่น้องลูกค้าสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่มาใช้บริการต้นพันธุ์จากบ่าวกุ๊กไก่ ขอบคุณจากใจครับพี่น้อง โอเค ถ้ามีหยังก็ติดต่อหาบ่าวกุ๊กไก่โลดเด้อครับเด้อ 0844090471 นะครับ มาเว้ามาคุยกัน อันใดพอสิซอยกันได้ เฮาก็ซอยกันไปครับ คนบ้านเฮาฮักกันแพงกัน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ